สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรีส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดสื่อจีนรายหนึ่งก็รายงานว่าซีรีส์เรื่องลำนำมังกรวารีก็บรรลุยอดจองที่ 4 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นการจับคู่กันระหว่างพระเอกหนุ่มหล่อหลัวอวิ๋นซีจากซีรีส์ไฟผลาญจันทร์และก็นางเอกสาวสวยเปาซ่างเอินจากซีรีส์มังกรหยกปี 2024 แฟนๆซีรีส์จีนที่ชื่นชอบผลงานของพระนางคู่นี้ก็รอติดตามรับชมกันได้เลยเร็วๆนี้บนช่อง MANGOTV โดยซีรีส์ลำนำมังกรวารีหรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Whispers of Fate ก็ดัดแปลงมาจากนิยายออนไลน์ชื่อเฉียนเจียเม่ยของนักเขียนเถิงผิงซีรีส์ก็จะเป็นแนวเทพเซียนโรแมนติกดราม่านำแสดงโดยหลัวอวิ๋นซีมารับบทเป็นจอมมารเย่โม่และก็ถังลี่สือมือกระบี่อัจฉริยะแห่งสำนักอี้จิง ส่วนนางเอกก็จะเป็นเปาซ่างเอินมารับบทเป็นจงซุนจี้เด็กสาวผู้ซ่อนความลับบางอย่างเอาไว้ สำหรับผู้อำนวยการสร้างก็จะเป็นคุณหวงเหวยนะซึ่งตัวคุณหวงเหวยเนี่ยเธอก็จะมีผลงานซีรีส์ที่แฟนๆชาวไทยรู้จักกันดีเช่นจันทราอัสดงในปี 2023 เหนือเมฆาชะตาลิขิตในปี 2023 เช่นเดียวกัน แล้วก็เรื่องล่าสุดก็คือเรื่องคัมภีร์วิถีเซียนในปี 2025 เป็นต้น ซีรีส์ลำนำมังกรวารีก็จะมีขนาดความยาวทั้งสิ้น 40 ตอนจบ และก็มีกำหนดจะออกอากาศเร็วๆนี้บนช่อง MANGOTV สำหรับเรื่องย่อของซีรีส์ลำนำมังกรวารีก็จะกล่าวถึงเรื่องราวในยุคโบราณเจ้าลัทธิสุขาวดีเย่โม่ผู้นำฝ่ายอธรรมที่มีวรยุทธ์ล้ำเลิศก็ได้ถูกกลุ่มผู้กล้าฝ่ายธรรมะร่วมกันสังหารเพื่อขจัดภัยของโลกมนุษย์ แต่ว่า 10 ปีต่อมาเย่โม่กลับชาติมาเกิดใหม่เป็นมือกระบี่อัจฉริยะแห่งสำนักอี้จิงนามว่าถังลี่สือรับบทโดยหลัวอวิ๋นซีโดยที่ตัวถังลี่สือเองก็ไม่รู้ตัวว่าเขามีจิตมารของเย่โม่อยู่ในตัว ต่อมาอาจารย์ของเขาก็ได้สั่งให้เขานั้นไปสืบสวนคดีวิญญาณดอกโบตันร่วมกับหลิวเยี่ยนศิษย์ผู้พี่แต่ก็กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเมื่อหลิวเยี่ยนนั้นหักหลังสำนักอี้จิงและลงมือสังหารหมู่คนในสำนักพร้อมทั้งป้ายสีว่าถังลี่สือนั้นเป็นฆาตกรสังหารอาจารย์ตัวเอง ในยามคับขันถังลี่สือจำเป็นต้องหลบหนีเอาตัวรอด และระหว่างการหลบหนีนั้นเขาก็บังเอิญได้พบกับหญิงสาวนามว่าจงซุนจี้รับบทโดยเปาซ่างเอินซึ่งทั้งสองก็ช่วยกันในการสืบหาผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังของหลิวเยี่ยน แต่ระหว่างนั้นเองถังลี่สือกลับพบว่าจงซุนจี้นั้นเธอมีส่วนที่พัวพันคดีวิญญาณดอกโบตันนอกจากนี้พลังมารของเย่โม่ในร่างของถังลี่สือก็เริ่มแข็งแกร่งมากขึ้นในยามที่ถังลี่สือหมดสติก็จะถูกเย่โม่นั้นเข้าครอบงำและตัวเย่โม่ก็เริ่มออกลงมือสังหารศัตรูเก่าของเขา อย่างไรก็ตามเมื่อถังลี่สือเริ่มค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเขากลับพบว่าคดีสังหารหมู่สำนักอี้จิงและคดีวิญญาณดอกโบตันนั้นล้วนมีส่วนที่เชื่อมโยงกันและผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็เป็นผู้ที่โยงใยเครือข่ายอำนาจในยุทธภพไว้อย่างมากมาย ทุกย่างก้าวเริ่มเต็มไปด้วยความเสี่ยงและอันตรายผู้บงการก็วางแผนซ้อนกลรอให้ถังลี่สือนั้นตกเข้ามาอยู่ในหลุมพรางของเขาเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็รอติดตามกันต่อได้ในซีรีส์ลำนำมังกรวารีเร็วๆนี้บนช่อง MANGOTV โอเคครับวันนี้ผมก็มารายงานข่าวสารของซีรีส์ลำนำมังกรวารีหรือ Whispers of Fate แล้วก็เรื่องย่อกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่เข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากจะสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้รับชมกันอีกเรื่อยๆก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ